ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 20 การสอบสวนกรณีความผิดเกิดนอกราชอาณาจักร ย่อตัวบท วรรคหนึ่ง ความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยกระทำลงนอกราชอาณาจักร ให้อัยการสูงสุดเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ วรรคสอง กรณีอัยการสูงสุดมอบหมายให้พนักงานสอบสวนเป็นผู้รับผิดชอบ จะมอบหมายให้พนักงานอัยการทำการสอบสวนร่วมกับพนักงานสอบสวนก็ได้ วรรคสาม พนักงานอัยการที่ได้รับมอบหมายให้เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ หรือให้ทำการสอบสวนร่วมกับพนักงานสอบสวน มีอำนาจและหน้าที่ในการสอบสวนเช่นเดียวกับพนักงานสอบสวน วรรคสี่ในกรณีพนักงานอัยการทำการสอบสวนร่วมกับพนักงานสอบสวน ให้พนักงานสอบสวนปฏิบัติตามคำสั่งและคำแนะนำของพนักงานอัยการในเรื่องที่เกี่ยวกับการรวบรวมพยานหลักฐาน วรรคห้า กรณีจำเป็นพนักงานสอบสวนต่อไปนี้มีอำนาจสอบสวนในระหว่างรอคำสั่งจากอัยการสูงสุด อนุ1 พนักงานสอบสวนซึ่งผู้ต้องหาถูกจับในเขต อนุ2 พนักงานสอบสวนซึ่งรัฐบาลประเทศอื่นได้ร้องฟ้องให้ทำโทษผู้ต้องหา วรรค5 เมื่อการสอบสวนเสร็จแล้วให้ทำความเห็นตามมาตรา 140 มาตรา 141 หรือมาตรา 142 ส่งพร้อมสำนวนไปยังอัยการสูงสุด ฎีกาสำคัญ โจทก์บรรยายฟ้องและนำสืบว่าจำเลยทั้ง 7
กับพวกรวมกันกระทำความผิดฐานมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และฐานร่วมกันพยายามฉ้อโกงประชาชนด้วยการโทรศัพท์จากต่างประเทศ หลอกลวงผู้เสียหายทั้ง 7 จนกระทั่งผู้เสียหายที่ 1 ถึงที่ 4 ที่ 6 และที่ 7 โอนเงินบัญชีธนาคารของคนร้าย เป็นความผิดที่กระทำนอกราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 20 วรรคหนึ่ง เมื่อพันตำรวจเอกสเสนอความเห็นต่ออัยการสูงสุด และอัยการสูงสุดได้ตั้งให้พันตำรวจเอกสกับพวกเป็นพนักงานสอบสวนคดีนี้ ถือว่าพันตำรวจเอกสกับพวกมีอำนาจทำการสอบสวนตามมาตรา 20 วรรคหนึ่ง การสอบสวนชอบด้วยกฎหมาย โจทก์มีอำนาจฟ้อง แม้หากมีการหลอกลวงของจำเลยต่อผู้เสียหายที่สองนอกราชอาณาจักร ก็เป็นเพียงการตระเตรียม พยายาม หรือการกระทำส่วนหนึ่งได้เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรเท่านั้น ซึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 5 ถือว่าความผิดนั้นได้กระทำในราชอาณาจักรทั้งสิ้น กรณีจึงไม่ต้องด้วยบทบัญญัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 20 วรรค 1 แต่อย่างใด เพราะมาตรา 20 บัญญัติว่าถ้าความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายไทยได้กระทำลงนอกราชอาณาจักรไทย ให้อัยการสูงสุดหรือผู้รักษาการแทนเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ เป็นบทบัญญัติที่บังคับใช้กรณีเฉพาะความผิดที่ได้กระทำการนอกราชอาณาจักรไทยเท่านั้น คดีมีการสอบสวนชอบด้วยกฎหมายแล้ว โจทก์มีอำนาจฟ้อง